มีคนถามแอดมาเยอะเลยนะสำหรับรายการต่อไปของทัพนักตบลูกยางสาวไทยมาไล่กันเพราะว่ารายการใกล้นี้อีกไม่กี่วันนี้ก็จะแข่งแล้วนะคะประเดิมนะประเดิมมีรายการแรกนะคะแข่งวันที่ 18 สิงหาคมก็คือวันศุกร์นี้จะมีการแข่งขันชิงแชมป์โลกอีกแล้วแต่เป็นรุ่น U21 ที่เราดูผ่านไปเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่น U19 ครั้งนี้ศุกร์นี้ 18 นี้จะเป็นชิงแชมป์โลกรุ่น U21 เห็นหน้าทัพสาวไทยของเราแล้วโอ้ my god โอ้โห จุกกว่า U19 อีกทุกคนรุ่นนี้น่าจะมันทวีคูณจริงๆมาฟังรายละเอียดค่ะวันนี้นะคะวันที่ 14 สิงหาคม 2566 นะคะทัพสาวไทยทีมชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีได้ออกเดินทางไปที่เม็กซิโกแล้วนะเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะคะในรุ่นอายุต่ำกว่า U21 ออกเดินทางเมื่อเช้าวันนี้นะเนี่ยวันนี้ประมาณ 8 โมงก็ออกเดินทางมุ่งสู่เม็กซิโกแล้วโดยทัพสาวรุ่น U21 เนี่ยถูกจับให้อยู่ในสาย A นะคะร่วมกับเจ้าภาพคือเม็กซิโกแล้วก็อียิปต์แล้วก็ญี่ปุ่นอีกแล้ว โดยจะแข่งขัน 2 เมืองนะคะคือเมืองเลออนและก็เมืองอากวาสกาเลียนเตสนะคะทุกคนโอ้โหเห็นรายชื่อเห็นหน้านักกีฬาที่ออกเดินทางแล้วโอ้ my god จุกจุกนะคะเซตเตอร์ธนวันอรุณเมืองสาวน้อยคนนี้ก็ผลงานโดดเด่นอยู่นะอริสราลุนไทยสงนะคะหัวเสาจันทิมาสิริวัลพิญญดาโต๊ะพ่อไอมี่ก็มารวมไปถึงพีคที่สุดเล่นไปเลย2รุ่น เฟิร์นวริศลาสีทาเลิศค่ะเพิ่งกลับจาก U19 ลุยต่อ U21 ต่อเลยนะทุกคนบีหลังของเราน้องหยกอชิรยาพรกำใจบุญค่ะและนันพัฒน์มูลจักคำนะโอ้โหรายชื่อมีเดมล็อกค่ะบอลเร็วสุชานันนันทิการวารุณีนะคะส่วนลิเบโรเป็นปาริตาทองคำค่ะรายชื่อรุ่นนี้โอ้โหเห็นหน้าแล้วจุกจุกมันแน่นอนเพราะรู้อยู่แล้วนะคะว่าพวกเธอเนี่ยรุ่นอายุต่ำกว่า U21 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอมี่พิญญดาหยกโอ้โหแต่ละคนและรวมถึงเฟิร์นวริศลาศรีทาโรจน์คือมันจุกๆอยู่แล้วทุกคนคือ ไฟมันมามากรุ่นเนี้ยคือไฟแบบพร้อมที่จะตบลงคู่ต่อสู้อะนึกออกป่ะดูหน้าแต่ละคนหลายคนก็ไปลุยในลีกต่างประเทศแล้วนะอย่างไอมี่ก็ไปลุยลีกเวียดนามมาแล้วเฟิร์นก็ไปลุยลีกเวียดนามมาแล้วนะคะพูดแล้วก็มันอยากจะถึงวันศุกร์นี้เร็วๆแล้วนะคะยังไงก็รอดูไปพร้อมกับแอดนะคะเริ่มวันศุกร์นี้ 18 สิงหาสำหรับชิงแชมป์โลกรุ่น U21 รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายแล้วกันขอพูด2รายการนะคะนั่นก็คือชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาของรุ่น U21 นะที่จะเกิด18นี้และสิ้นเดือนนี้ค่ะพอเราจบ U21 เสร็จเราเตรียมดูทีมชาติชุดใหญ่ชุดซีวีลีกนี่แหละชุดเมื่อวานที่จบการแข่งขันนั่นแหละชุดใหญ่พรพรรณ เกิดปราชญ์เพียวจราพรคงยศบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีบีมีพิชาก๊กรัมย์แนนทัดดาว นึกแจ้งเตยยาบำรุงสุขปียนุชแป้นน้อยรวมถึงยูฟ่าดนพรสินโมและอีกหลายๆคนในชุดใหญ่จะแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชีย ครั้งนี้จัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาของเราหรือว่าโคราชนะคะการแข่งขันรายการนี้สำคัญยังไงสำคัญคือเป็นการเก็บคะแนนอันดับโลกหรือว่า World Ranking ทั้งรายการชิงแชมป์เอเชียนี้อยู่ในฐาน FIVB รองรับเก็บคะแนนอันดับโลกสำคัญมากๆสาวไทยจะต้องเก็บคะแนนไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าแพ้คะแนนก็ติดลบนะแต่ถ้าชนะคะแนนก็บวกเพิ่มคะแนนนี้มีผลไปสู่การแข่งขัน VNL 2024 ปีหน้าที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่เดือนนี้แหละทุกคนมันมีผลไปสู่ VNL ปีหน้าเพราะอะไรเพราะถ้าเราคัดเลือกโอลิมปิกกลางเดือนกันยายนนี้ไม่ผ่านนะเราไม่ติด2อันดับแรกที่เข้าสู่โอลิมปิกไปตั้งแต่กลางเดือนกันยายนนี้เราจะต้องใช้คะแนนอันดับโลกที่จะแข่งนัดสุดท้ายคือ VNL ปีหน้าเนี่ยพ่วงว่าเราอ่ะจะมีโอกาสได้เข้าสู่โอลิมปิกที่ปารีสไหมและรายการที่มีการเก็บคะแนนอันดับโลกเนี้ยจึงสำคัญมากๆมันมีผลมากๆไงทุกคนที่มันจะไปสู่โอลิมปิก 2024 ในปีหน้าแต่ถ้าโชคดีเราก็คัดโอลิมปิกผ่านเลยในกลางเดือนกันยายนนี้เอาดิแต่ถ้าโชคไม่ดีไงโชคยังไม่เข้าข้างเราก็ต้องไปใช้คะแนนอันดับโลกดังนั้นรายการปลายเดือนสิงหาคมนี้นั่นก็คือรายการชิงแชมป์เอเชียมีการเก็บคะแนนอันดับโลกจึงสำคัญมากๆสำหรับสาวไทยและสำหรับสมาคมเป้าหมายคือเป็นแชมป์เป้าหมายคือเป็นแชมป์เลยนะเป็นแชมป์ในรายการชิงแชมป์เอเชียเลยนะคะและเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดโดยที่แพ้ให้น้อยที่สุดเพื่อคะแนนจะไม่ต้องถูกหักเยอะเข้าใจปะโดยสาวไทยนะคะถูกจับฉลากให้อยู่ในกลุ่ม A นะคะร่วมสายกับมองโกเลียและออสเตรเลียถือว่างานเบาส่วนสาย B นะคะก็มีญี่ปุ่นอิหร่านแล้วก็อินเดียสาย C นะคะก็มีเกาหลีใต้ไต้หวันเวียดนามแล้วก็อุซเบกิสถานส่วนสาย D Dog นะคะก็มีจีนคาซัคสถานฮ่องกงแล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ อันเนี้ยมันสุดสุดแอดไม่อยากจะพูด โอ้โหแชมป์เอเชียจะเป็นใครนะคะ จะมีการจัดการแข่งขันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคมนี้นะคะ ปลายเดือนนี้นะ ถึงวันที่ 6 กันยานี้นะคะ ก็คือรายการแรกเนี่ย ที่มันจะมีการถ่ายทอดสดของรุ่น U21 ก็คือชิงแชมป์โลกนะคะ วันศุกร์นี้นะ 18 สิงหาถึง 26 สิงหานะคะ หลังจากนั้นต่อกันเลย ชิงแชมป์เอเชียค่ะ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่เลยทุกคน อันเนี้ยน่าดูมากๆนะคะ วันที่ 30 สิงหาถึง 6 กันยา เปิดให้จองบัตรแล้วนะ จัดที่นครราชสีมานะคะโคราชของเราเปิดให้จองบัตรแล้วนะทุกคนดูการจองบัตรได้ที่สโมสร นครราชสีมาได้เลยนะ พูดเลยนะคะว่าสนุกสนุกมาก ๆ จริง ๆ รายการชิงแชมป์เอเชียสิ้นเดือนนี้ แต่ดูชิงแชมป์โลกรุ่น U11 ศุกร์นี้กับแอดก่อน และก็จะไล่ไปสู่รุ่นใหญ่ ชิงแชมป์เอเชียสิ้นเดือนนี้นะคะ สนุกทั้งคู่ทุกคนจริง ๆ และทุกคนจะเห็นการพัฒนาของทั้งรุ่น U21 ด้วย และรุ่นใหญ่ด้วย คือรุ่นใหญ่ที่ผ่านมาซีวีลีกเนี่ย ก็เห็นแล้วนะว่า มันมีการพัฒนาขึ้น มันมีการใช้ตัวผู้เล่นผลัดเปลี่ยนกันมากขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็มารอลุ้นชิงแชมป์เอเชียเนี่ยแหละของจริงแล้วว่าทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลเนี่ย จะใช้ผู้เล่นชุดไหน ประลองฝีมือ คือที่จริงมันใช้คำว่าประลองไม่ได้นะทุกคน เพราะมันเก็บคะแนน World Ranking เลยอะเนี่ยคือการแข่งขันรายการสำคัญมากๆ รอดูค่ะ สาวไทยสนุกแน่นอนและรอดูรูปแบบเกมว่าจะเป็นรูปแบบไหน อ่ะ นี่แอดมาบอกรายการ 2 รายการที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะคะทุกคน เป็นทั้งรายการใหญ่ทั้งคู่นะ ชิงแชมป์โลกรุ่น U21 ถ่ายทอดสดทางวอลเลย์บอลเวิลด์เลยนะ เหมือนเดิมทาง YouTube วอลเลย์บอลเวิลด์ส่วนทางชิงแชมป์เอเชีย ทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย จะถ่ายทอดสดทาง PPTV 36 นะคะ สดทุกแมตช์ทุกการแข่งขัน ดูง่ายอีกแล้วค่ะ โอ้โห ปีนี้ จุกจุกไปเลย การถ่ายทอดสดของเรา อ่ะนำมาบอกนะคะสองรายการใหญ่ที่จะเกิดขึ้น สนุกมากสนุกแน่นอนเชื่อแอด และอยากให้ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในทุกๆรุ่นเนี่ยทำผลงานในทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ดีที่สุดนะ แอดนำข่าวสารดีๆ มาบอกทุกคนล่วงหน้า ทุกคนฟังแล้วก็สามารถจดบันทึกไว้นะทางโทรศัพท์เพื่อแจ้งเตือนไม่ให้ทุกคนลืมได้เลยนะ ก็แอดนำข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แอดด้วยนะคะ